สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะคะ สวัสดีตอนกลางคืน ประมาณตอนนี้ก็ 4 ทุ่มกว่าจะ 5 ทุ่มแล้ว วันนี้เต้ยก็ จะมา เอาของสะสมมาให้ดูค่ะเพื่อนๆทุกคนดูค่ะว่าตอนนี้ได้สะสมอะไรบ้าง ของสะสมของเต้ยนี่อาจจะเป็นของเก่าสำหรับใครบางคนไปแล้วก็ได้ค่ะสำหรับเพื่อนเพื่อนบางคนอาจจะ เคยมีแล้ว เพราะว่า เป็นของที่ ช่วงเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเป็นช่วงที่ popular มาก แต่เต้ยเพิ่งจะมาเก็บสะสมเมื่อปีที่แล้วนี้เองค่ะ นั่นก็คือ ตุ๊กตาบรายค่ะ นมบรายของเรานั่นเองค่ะ และตอนนี้เต้ยก็มีทั้งหมด 5 ตัวแล้ว แต่ว่าตัวแรกจะให้ดูว่าตัวแรกที่เต้ยซื้อมานะคะ คือน้องตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นตอนที่ซื้อมาเป็นเขาบอกว่าแต่กล่องก็จะบอกว่าเป็นน้องโบฮีเมียนนะคะ นี่ค่ะตัวแรกค่ะ เมื่อปีที่แล้วที่เต้ยเพิ่งซื้อมา แล้วก็ ตัวที่2นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ ที่น้องแมงโก้ค่ะ ที่จะเป็น feel แบบว่าซนๆนิดนึงค่ะ เป็นแบบว่า แบ๊วๆเด็กน้อยค่ะ แล้วก็ตัวที่3เต้ยอยากจะเป็นแบบว่า เสนอแนะมาก ตัวนี้เลยค่ะ แทนนี่ค่ะ น้องซินนามอนค่ะ ที่จะเป็น สีผิวที่จะออกเป็นสีน้ำตาลนิดนึงค่ะ ชอบมาก ตอนนี้ซื้อชีมาชีน่าที่สุดเลย แล้วก็ ตอนนี้ ตัวที่4ค่ะ เพิ่งจะซื้อมาเมื่อเร็วๆนี้ ตัวนี้ค่ะ นี่ ชื่อน้องฟุตพันค่ะ แล้วก็ล่าสุดเลยตัวนี้ค่ะ ผมแดง เปียปริสอุ้ยชีเป็น ตัวนี้ชีเป็นสลิปอายค่ะ หลับตาได้ด้วย ตัวนี้ซื้อมาค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นป๊อป แต่ว่าใส่ผมของรุ่นเมลซี่วาลซี่นะคะ นี่ค่ะ น่ารักแบวมาก นี่ค่ะ ทั้งหมด มี5ตัว ทั้งหมด5ตัวค่ะ นี่แหละค่ะ คือของสะสมของเต้ยนะคะ ตอนนี้ก็ ค่ะ แค่นี้แหละ ประมาณ4จะ3นาทีแล้ว จะบอกว่าตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้ว ทุกคนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อากาศเริ่มร้อนแล้ว ยังไงก็ใครที่จะนอนแล้วก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย